ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่ติดตามช่อง RKF Thailand นะครับ วันนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับ ผมมาที่หมายอ่า หนองหลวงนะครับอำเภอเวียงชัยนะครับ ก็ ไม่ได้มาประมาณ เดือนน่าจะเดือนนิดๆนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวมาลอง ดูกันนะครับว่าอ่า ลองมาหาตีเหยื่อปลอมดูนะครับ แถว หนองหลวงนะครับ ดูว่า อาจะมี ตัวหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไม่ได้มาประมาณ เดือนกว่าละ ก็เดี๋ยวยังไง อ่าฝากติดตามรับชมผลงานกันด้วยนะครับผม ก็เท่าที่สังเกตดูนะครับ เหมือนน้ำจะแห้งมากนะครับ น้ำลงนะครับ ดูฮะ จะสังเกตถ้าอยู่ด้านบนจะเห็นอ่า พวก กอสวะ กอบัวนะครับ ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าอยู่ข้างบนจะเห็นนะฮะ น้ำน้ำแห้งมากเลยนะครับ เดี๋ยวผม จะลองเดิน ตีแถวๆนี้ดูนะครับ ก็ต้องลองตีสุ่มดูนะฮะ